อัสสลามุอะลัยกุม ครับผมวันนี้ผมแอดมินนะครับได้เดินทางมาถึงพี่น้องชาวสุขเกษมที่อยู่บ้านแหลมนะครับแล้วก็เราได้รู้จักกันมาเนี่ยเป็นสิบปีแล้วนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยผมมาเยี่ยมทุกคนสบายดีนะครับแล้วก็มีความสุขมากมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะ มาในวันนี้ก็คือเรื่องอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ช่วยอวยพรเนื่องในตระกูลสุขเกษมครบรอบสิบสามปีแล้วนะครับเนี่ยนะครับเราอยู่กันนานมากเลยนะครับอ่าอันนี้เดี๋ยวขอแนะนำก่อนนะครับอันนี้คือน้องบุญทวีนะครับอันนี้คือพี่สุวิทย์นะครับแล้วก็อันนี้น้องสุขสันต์นะครับโอเคก็อยากจะให้พี่ใหญ่นะครับพี่ อ่าพี่หรือน้องน้องก็ได้
อ่าได้ครับ
น้องสุขสันต์นะครับเป็นตัวแทนในการอวยพรให้ตระกูลของเราในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ก็ในโอกาสที่ตระกูลสุขเกษมนะครับ ประเทศไทยครบรอบสามปีใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ขออัลเลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับทรงประทาน สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้นะครับให้กับทุกๆคนส่วนพี่น้องที่เป็นมุสลิมก็ขออัลเลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานริสกีปัจจัยยังชีพที่กว้างขวางและเพิ่มพูน
ครับ
ขออัลเลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเพื่อที่จะได้มี ร่างกายที่แข็งแรงที่จะได้ทำอามัลอิบาดะห์
ครับผมโอเค
ต่ออัลเลอฮ์ต่อไป
ได้ครับ ขอบคุณมากนะครับ
อามีนยาร็อบบัลอาลามีน
อ่าส่วนพี่สุวิทย์ครับอยากจะบอกเป็นภาษาไทยกับพี่น้องของเราว่าไงครับ ให้ มีความสุข
ให้
สุขภาพแข็งแรง
สุขเกษม
สุขเกษมตามนามสกุลนะครับอันนี้สั้นและง่ายแล้วก็ได้ใจความที่สุดนะครับส่วนคนนี้ก็จะฮาหน่อยนะฮะเอาแบบฮาๆก็ได้
<laughs> และก็ไม่ได้นึกไว้ด้วย <laughs> ก็ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่ดี
เอาเอาความสุขก็คือได้หมดอ่ะ
เหมือนหน้าตาที่ดีอยู่แล้ว
ครับ เหมือนหน้าตาที่ดีนะครับโอเคสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนทำสัญลักษณ์มือหน่อยครับ
ตรงนั้น
โอเคขอบคุณมากนะครับบ๊ายบาย